ผู้จัดการส่วนตัวของไมกี้ ไมค์ ปณิธาน พระเอกดาวรุ่งช่อง 3 ที่กำลังจะมีผลงานการแสดงในซีรีส์เรื่อง ดวงใจเทวพรหม ซึ่งประสบอุบัติเหตุจากการถ่ายฉากแอคชั่น เปิดใจกับรายการไนน์เอนเตอร์เทนถึงอาการของไมกี้ว่า ไมกี้ซี่โครงหักไปทิ่มปอดจนปอดมีรูรั่ว แพทย์จึงต้องเจาะที่ใต้ราวนมกว้าง 3 เซนติเมตร เพื่อสอดใส่ระบายลมออกมาจากปอด และพรุ่งนี้ไมกี้ต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนเพื่อรักษาซี่โครงที่หัก และเย็บปอดที่รั่ว ส่วนจะต้องนอนโรงพยาบาลนานแค่ไหนขึ้นอยู่กับการประเมินของแพทย์ ถึงอย่างนั้นก็ยังต้องกลับไปพักฟื้นที่บ้านอีกพักใหญ่ ด้านผู้จัดแหม่มทิติมาจึงสั่งพักกองถ่ายเพื่อให้เวลาได้พักผ่อน ฟื้นฟูร่างกายอย่างเต็มที่แล้วกลับมาเปิดกองถ่ายกันอีกครั้งในเดือนมกราคมปีหน้า